ขอกราบสวัสดีวันไทยทุกคนนะคะอยู่ผมเจ้าเอวนะวันนี้ผมจะมาพาทัวร์โรงเรียนนะครับนี่ดูห้องนี้กันเลย ห้องป.6 ที่ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่นะครับ ก็มีครูคนสวยอยู่ดูทุกคนดูนะ
มาถ่ายกูนะจะบอกให้
เนี่ยดูห้องผมเลยนะ
ถ่ายอย่างอื่นได้เลยมาถ่ายกู
เนี่ยดูห้องผม แล้วดู ห้องผมมันรกมากเลยทุกคนดูดิ ดู โคตรรกเลย ห้องป.5 เนี่ยครับ แล้วก็มีเพื่อนอยู่ แล้วมีเพื่อนอยู่ข้างหลังแล้วก็อีกคนหนึ่ง มาทัวร์ห้องป.5 ดูโคตรมืดเลยนะ โคตรมืดเลยอ่ะคนดูรอบๆไปเลย ก็อยู่แล้วเนาะ ดูรอบๆเลย ก็มีอยู่แค่นี้แหละเราก็ไปดูห้องป.4 กันเลย ขออนุญาตครับถ่ายคลิป ลงยูทูบ ถ่ายคลิปลงยูทูบ เนี่ยก็ดูห้องป.4 นะดูไว้เลยนะห้องป.4 รกมากเลยครับ คือหน้าสายตาครูนะครับ ไปเราไปทัวร์ห้องป.3 ต่อเลย ตอนที่ผ่านน่าจะล็อกแต่ตรงนั้นแหละ มันล็อกไม่ได้
ขออนุญาตยัง
ขออนุญาตครับเอ้ยไม่มีคนอยู่
ไม่มีครู
อยู่แล้วเนาะ ดูห้องนี้ก็อาจจะล็อกก็มีตู้ด้วยนะเนี่ยดูรอบๆเลยดูรอบๆได้เลยนะ
ใช่ทำ
ไป ดูข้างล่างนะ ทางล่างล็อกนี่จบเลยอะ ดูได้เลย ตายไอ้เหี้ย แล้วก็จะมาดูห้องข้างล่างนี่นะ ก็จะไม่รู้นะตากล้องจะเข้าได้เปล่าตากล้องอ้วนเกิน นี่ก็มีกองนะ
ผมไม่เกี่ยว อะไรนะ
เสียงแช็คเป็นเสียงเยี่ยบาส เยี่ยบาสเสียงเยี่ยบาส
เฮ้ย
ไปเรียบร้อยเราดูข้างในเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปดูตรงนู้นกันบ้างนะ
ไม่ไปดูนู่นอ่ะ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนแล้วเหรอ ว่าเราต้องมาดูอาคารนี้ให้รอบคอบก่อน
ไม่ใช่เอามา
ตอนนี้ผมก็จะจบมาแล้วทุกคน นี่ทุกคนก็มาดูข้างในนี่ ต้องดูได้เลยนะนี่ก็มีพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกตัว
เอาแค่อาคารแค่
ผมก็จะมาดูแค่ อาคารนี้นะ มาดูอาคารนี้อาคารเดียว ขอบคุณครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ